รายวิชาองค์การแห่งการเรียนรู้ องค์ประกอบขององค์กรแห่งการเรียนรู้ การพัฒนาองค์กรให้ไปสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพื่อที่จะทำให้องค์กรสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม และนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมขององค์กรได้ ซึ่งผู้บริหารขององค์กรจะต้องให้ความสำคัญ และบริหารจัดการให้เกิดขึ้น โดยมีลักษณะทั้งหมด สิบเอ็ด ประการคือ หนึ่ง มีโครงสร้างที่เหมาะสม appropriate structure กล่าวคือจะต้องมีขั้นของการบังคับบัญชาให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อเอื้ออำนวยให้เกิดความอิสระในการทำงาน และเกิดความคล่องตัวในการประสานงานกับทีมข้ามสายงานหรือระหว่างแผนกอื่นๆ มีมากขึ้น สอง มีวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ภายในองค์กร Corporate Learning Culture การมีวัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด มีการทำงานและการเรียนรู้ที่เป็นเอกลักษณ์ สมาชิกในองค์กรมีความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการเรียนรู้ ขณะเดียวกันผู้บริหารจะต้องมีวิสัยทัศน์เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ภายในองค์กรไปพร้อมๆกัน กับการสร้างผลกำไรของบริษัทด้วย เพราะวัฒนธรรมขององค์กร โดยเฉพาะวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้จะต้องมาจากค่านิยมและนโยบายขององค์กร จึงจะเกิดเป็นวัฒนธรรมร่วมขององค์กรหรือองค์กรนวัตกรรมที่แข็งแกร่งได้ สาม มีการเพิ่มอำนาจแก่สมาชิก empowerment เป็นการกระจายอำนาจความรับผิดชอบและการตัดสินใจแก้ปัญหาไปสู่พนักงานระดับล่างอย่างทั่วถึงกัน ทั้งนี้เพื่อให้พนักงานได้ฝึกฝนการเรียนรู้ และค้นหาค้นคว้าวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยตนเองมากขึ้น รวมถึงการได้มีอิสระในการตัดสินใจ ซึ่งจะทำให้เรียนรู้ผลลัพธ์จากสิ่งที่ตนได้ตัดสินใจลงไปอีกด้วย สี่ มีการตรวจสอบสภาพแวดล้อม Environment Scanning องค์กรแห่งการเรียนรู้ นอกจากจะเป็นองค์กรที่มีความยืดหยุ่นแล้ว ยังต้องมีลักษณะที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งองค์กรต้องทำการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ที่จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อองค์กร เพื่อสะท้อนภาพให้เห็นถึงความเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ที่จะนำไปสู่การสรรสร้างนวัตกรรมได้อย่างชัดเจน ห้า มีการสร้างสรรค์องค์ความรู้ knowledge creation และมีความสามารถในการถ่ายโอนความรู้เหล่านั้นไปยังสมาชิกอื่นในองค์กร เพื่อให้เกิดผลอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านช่องทางการสื่อสารและเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีการสร้างฐานข้อมูลที่เข้าถึงกันได้ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร หก มีเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ Learning Technology โดยการนำวิทยาการคอมพิวเตอร์อันทันสมัย เข้ามาสนับสนุนการปฏิบัติงานให้เกิดการเรียนรู้ เพราะเทคโนโลยีที่เหมาะสมจะช่วยในการปฏิบัติงานที่มีการเรียนรู้อย่างทั่วถึง มีการเก็บประมวล ซึ่งจะช่วยทำให้มีการกระจายข้อมูลข่าวสารได้อย่างถูกต้อง และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เจ็ด ให้ความสำคัญกับคุณภาพ Quality การที่องค์กรให้ความสำคัญกับการบริหารคุณภาพทั่วทั้งองค์กร Total Quality Management หรือ ที คิว เอ็ม ที่เน้นการปรับปรุงประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ผลการเรียนรู้ ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ กลายเป็นผลงานที่ดีขึ้น โดยถือหลักในการพัฒนาคุณภาพตามคุณค่าในสายตาของผู้รับบริการ แปด เน้นเรื่องกลยุทธ์ strategy มีการยึดถือเอาการเรียนรู้ให้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นในการดำเนินธุรกิจขององค์กร หรือยึดถือเอาเป็นกลยุทธ์สำคัญขององค์กร เช่น เน้นย้ำถึงกลยุทธ์ของการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ Action Learning หรือเน้นย้ำสมาชิกถึงกลยุทธ์การเรียนรู้โดยเจตนา โดยให้กลยุทธ์ทั้งสองที่กล่าวมานั้นรวมเป็นจิตสำนึกของสมาชิกในองค์กรควบคู่ไปกับการปฏิบัติงาน ซึ่งนำไปสู่กลยุทธ์การบริหารจัดการองค์กรในด้านอื่นๆได้อย่างต่อเนื่อง เก้า มีบรรยากาศที่สนับสนุน Supportive Atmosphere เป็นบรรยากาศภายในองค์กรที่มุ่งสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสมาชิก เพื่อนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม และพัฒนาศักยภาพอย่างเป็นอิสระและต่อเนื่อง เป็นองค์กรที่เอาใจใส่ต่อความเป็นมนุษย์ เคารพศักดิ์ศรีซึ่งกันและกัน และมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ไร้ซึ่งการแบ่งแยกและสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการทำงาน สิบ มีการทำงานร่วมกันเป็นทีมและเครือข่าย Teamwork and Networking การทำงานในลักษณะนี้จะช่วยส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ทำให้กลายเป็นพลังร่วมในการสร้างองค์กรให้การเรียนรู้ โดยสมาชิกในองค์กรจะต้องตระหนักถึงความร่วมมือกัน การแบ่งปันความรู้ การทำงาน และแก้ปัญหาร่วมกัน ซึ่งสามารถนำประสบการณ์และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาสร้างคุณค่าให้กับสินค้าและบริการได้ สิบเอ็ด สมาชิกมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน Vision วิสัยทัศน์เป็นสิ่งที่เป็นความมุ่งหวังขององค์กร ที่ทุกคนจะต้องร่วมกันทำให้เกิดความเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น เป็นการเน้นให้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องที่มีทิศทางเป็นไปตามความต้องการร่วมกันขององค์กร การดำเนินการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้มี ห้า องค์ประกอบสำคัญดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้หรือ learning หรือพลวัตการเรียนรู้ learning dynamics ประกอบด้วย สาม องค์ประกอบย่อยได้แก่ ระดับการเรียนรู้ได้แก่ การเรียนรู้ระดับบุคคล การเรียนรู้ระดับกลุ่ม และการเรียนรู้ระดับองค์กร ประเภทของการเรียนรู้ได้แก่ การเรียนรู้จากการปรับตัว การเรียนรู้จากการคาดการณ์ การเรียนรู้เพื่อเรียนรู้ และการเรียนรู้จากการปฏิบัติ ทักษะการเรียนรู้ประกอบด้วย หก องค์ประกอบได้แก่ หนึ่ง บุคคลรอบรู้หรือ Personal Mastery สอง แบบแผนทางความคิด Mental Model สาม การมีวิสัยทัศน์ร่วม Share Vision สี่ การเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม Team Learning ห้า การคิดอย่างเป็นระบบ System Thinking หก การสนทนาแบบมีแบบแผน Dialogue สอง องค์กร Organization หรือการปรับเปลี่ยนองค์กร หรือ Organization Transformation ประกอบด้วย สี่ องค์ประกอบได้แก่ หนึ่ง วิสัยทัศน์ สอง วัฒนธรรมองค์กร สาม กลยุทธ์ สี่ โครงสร้าง สาม สมาชิกในองค์กร People หรือการเสริมความรู้แก่บุคคล People Empowerment ประกอบด้วย หก องค์ประกอบได้แก่ หนึ่ง บุคลากร สอง ผู้บริหารหรือผู้นำ สาม ผู้รับบริการหรือลูกค้า สี่ คู่ค้า ห้า พันธมิตรหรือหุ้นส่วน หก ชุมชน สี่ ความรู้หรือ knowledge หรือการจัดการความรู้ knowledge management ประกอบด้วย หนึ่ง การแสวงหาความรู้ สอง การสร้างความรู้ สาม การจัดเก็บความรู้ สี่ การถ่ายโอนความรู้ และการใช้ประโยชน์ ห้า เทคโนโลยี หรือการนำเทคโนโลยีไปใช้ ประกอบด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีพื้นฐานของการเรียนรู้ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สนับสนุนการปฏิบัติงาน ระบบสารสนเทศที่จำเป็นต่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระบบสารสนเทศเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสนับสนุนการไหลของข้อมูลในองค์กร อาจต้องจัดทำคู่มือรายงานที่ใช้ประกอบกับเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้เกิดการใช้งานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบสารสนเทศที่ออกแบบเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของบุคลากรในองค์กรตามแนวคิดของจิรชา วิเชียรปัญญา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้แก่ หนึ่ง Office Automation Systems ระบบสำนักงานอัตโนมัติ เป็นระบบที่สนับสนุนการกระจาย และประสานการไหลของสารสนเทศภายในองค์กร โดยนำเสนอกิจกรรมการกระจายความรู้ดังนี้ Document Imaging System ระบบเอกสารภาพ เป็นระบบการแปลงเอกสารและภาพให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัล ที่สามารถจัดเก็บและเข้าถึงโดยผ่านคอมพิวเตอร์ Jukebox เป็นอุปกรณ์สำหรับจัดเก็บและสืบค้นข้อมูลที่ถูกจัดเก็บในปริมาณมากจากหลาย Optical Disk ที่สนับสนุนให้การสืบค้นเป็นไปได้โดยสะดวก Index Server ดัชนีเซิร์ฟเวอร์ เป็นอุปกรณ์ที่จัดเก็บเอกสารเป็นดัชนี เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงและสืบค้นข้อมูลเมื่อต้องการใช้ โดยระบบการสืบค้นประกอบด้วยอุปกรณ์สืบค้นและสถานีงานที่มีสมรรถนะในด้านกราฟิกและอุปกรณ์แสดงผล สอง Knowledge Work Systems ระบบงานความรู้เป็นระบบที่ช่วยสนับสนุนกิจกรรมของบุคลากรที่มีความรู้และทักษะเฉพาะทาง เพื่อสร้างความรู้ใหม่และจัดเก็บเป็นทรัพย์สินขององค์กร โดยมีบุคลากรที่ใช้ความรู้ทำหน้าที่รวบรวมและปรับปรุงความรู้ขององค์กรให้มีความทันสมัยต่อโลกภายนอกที่มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไป ให้คำแนะนำต่อบุคลากรภายในองค์กรในสาขาวิชาที่เชี่ยวชาญ และเป็นตัวแทนและผู้ริเริ่มโครงการเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการพัฒนา เทคโนโลยีที่นำมาใช้สนับสนุนระบบงานความรู้ได้แก่ Computer Aided Design ซี เอ ดี และ Computer Aided Manufacturing หรือ ซี เอ เอ็ม ใช้สำหรับการออกแบบและการแก้ไขการออกแบบอัตโนมัติ โดยใช้คอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์ทางกราฟิกที่มีความซับซ้อน ทำให้ประหยัดเวลาของงานที่ต้องออกแบบและแก้ไขหลาย ๆ ครั้ง เราสามารถทำการทดสอบก่อนนำไปใช้จริงได้ Virtual Reality System หรือ วี อาร์ เอส เป็นระบบที่มีความสามารถเหนือกว่า ซี เอ ดี และ ซี เอ เอ็ม โดยมีปฏิสัมพันธ์เพื่อสร้างรูปแบบการจำลองผ่านคอมพิวเตอร์ทำให้มีลักษณะสมจริง สร้างความรู้สึกเหมือนมีส่วนร่วมในเหตุการณ์จริง Financial Workstation หรือ Investment Workstation เป็นระบบที่ใช้ในธุรกิจการเงินโดยเฉพาะ ให้ข้อมูลด้านการเงินและการลงทุนแก่โบรกเกอร์ ลูกค้าและผู้จัดการกองทุน จัดเก็บข้อมูลจากแหล่งภายนอกและภายใน รวมทั้งข้อมูลของตลาดย้อนหลัง ลดเวลาในการสืบค้นข้อมูล และปรับข้อมูลให้ทันสมัย และทันต่อเหตุการณ์ได้สะดวกมากขึ้น สาม Group Collaboration Systems ระบบการทำงานกลุ่มร่วมกัน เป็นระบบที่สนับสนุนการสร้างและแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างบุคลากรในทีมหรือภายในกลุ่ม ซึ่งโกศลดีศิลธรรม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้แบ่งเทคโนโลยีประเภทนี้ไว้ดังนี้ Groupware เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสภาพแวดล้อม การทำงานร่วมกันบนพื้นฐานหลักของการสื่อสาร การประสานงาน การทำงานร่วมกัน ทำให้กลุ่มสามารถทำงานร่วมกันได้ในรูปแบบเอกสาร กำหนดการประชุม แบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งการใช้ฐานข้อมูลร่วม และการส่งอีเมล สร้างสภาพแวดล้อมของระบบการทำงานร่วมกัน สนับสนุนให้บุคลากรมีโอกาสทำงานร่วมกันเป็นทีม แม้จะอยู่คนละสถานที่ และช่วยลดงานเอกสารที่ซ้ำซ้อนลงได้ อินทราเน็ต เป็นเทคโนโลยีเครือข่าย และเครื่องมือสนับสนุนสภาพแวดล้อมการทำงานร่วมกันเป็นทีม โดยสมาชิกในทีมงานสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและร่วมใช้สารสนเทศ รวมทั้งทำงานร่วมกันในโครงการที่ได้รับมอบหมาย แม้อยู่คนละสถานที่หรือสำนักงาน เครื่องมือหลักในการใช้งานเช่น อีเมล Voicemail Fax การประชุมทางไกล Groupware และ Newsgroup เป็นต้น ช่วยให้เกิดการทำงานร่วมกันเป็นทีม นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการเชื่อมต่อโดยไม่จำกัดแพลตฟอร์ม สามารถเข้าถึงระบบสร้างรูปแบบการใช้งานแบบปฏิสัมพันธ์ด้วยภาพเสียงและวิดีโอ ง่ายต่อการใช้งานและลดค่าใช้จ่ายในการเผยแพร่ข้อมูล อินเทอร์เน็ตช่วยในการจัดหาข้อมูลและสารสนเทศ สนับสนุนการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า สร้างเครือข่ายแผนที่ของผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับสารสนเทศจากภายนอกองค์กร โดยผ่านทางรูปแบบ เอฟ ที พี และ World Wide Web เกิดการแบ่งปันความรู้สารสนเทศที่ได้รับในรูปแบบของการสนทนากลุ่มและ News Group